เวียดนามหวังชนะเลยใช่ไหมในรายการ Future Star โอ้โห เป็นเรื่องมากเลยนะคะเรื่องนี้ เดี๋ยวจะมาบอกตารางการแข่งขัน ซี วี League ทางฝั่งที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพด้วยนะ ขอมาพูดเรื่องนี้ก่อน รายการ Future Star ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะทุกคน จะเริ่มแข่งขันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ โดยเมื่อเช้าอะนะคะ เมื่อเช้าของวันนี้นั่นแหละ วันพฤหัสที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ทางโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรเนี่ยก็ได้ไปส่งน้องๆรุ่น ยู สิบเจ็ด นะคะ ไปเข้าร่วมแข่งขันในรายการ Future Star โดยทัพสาวไทยรุ่น ยู สิบเจ็ด เนี่ยก็มีพ่วงไป สอง คนที่รู้จักกันดีก็คือสิริวัลดีแก้ว แล้วก็น้องกีตาร์น้องวารุณีการรำค่ะ รายการ Future Star เนี้ยรอบเนี้ยจีนจัดนะคะ เป็นรายการเซี่ยงไฮ้วอลเลย์บอล Future Star เป็นรายการที่เน้น เยาวชน เจ้าภาพจากอย่างเซี่ยงไฮ้เนี่ยเน้นผู้เล่นเยาวชนในการแข่งขันรายการนี้เพื่อแบบพอมันมีรายการเยาวชนหลาย ๆ รายการเกิดขึ้นมันก็เป็นการพัฒนารุ่นเด็ก ๆ เพื่อจะสานต่อขึ้นมาในนามทีมชาติของแต่ละประเทศ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ก็แต่ละประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทยเองนั่นแหละที่มีการจัดการแข่งขันรุ่นยูต่างๆ มีการการแข่งขันรุ่นเยาวชนต่างๆแอดมองว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยพอฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ ก็อดอดรู้สึกแบบอดขำไม่ได้นิดนึงเพราะว่าเจ้าภาพเซี่ยงไฮ้ก็บอกชัดเจนว่าเออเป็นรายการเน้นเยาวชน รุ่น ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบเอ็ด หรือ ยู ยี่สิบสอง บ้างนะคะ แต่เวียดนามค่ะทุกคน เวียดนามส่งผู้เล่นทีมชาติเลย ที่จริงเจ้าภาพก็บอกว่าเออมันไม่สมควรที่จะส่งผู้เล่นทีมชาตินะ แต่เวียดนามค่ะทุกคนส่งทีมชาติเลยทีมชาติชุดใหญ่ของเวียดนามเลยก็คือมีทั้งเหงียนทีบิสเตียนหรือว่าสาวตู้เย็นของเรา มีสาวทานทูลิน รวมไปถึงมีผู้เล่นแบบ สามสิบ บวกเลยนะคะ แต่ก็ถ้ามองอายุของเวียดนามเองเนี่ยก็อะยังอยู่ในแบบ ยี่สิบ กลางๆ ยี่สิบ ปลายๆหรือบวกไปถึง สามสิบ เลย แต่ก็มีผู้เล่นรุ่น ยู สิบเก้า เนี่ยเข้ามาเพิ่ม สาม คนค่ะ เพื่อให้มันไม่ผิดคอนเซปต์ในการแข่งขันเอ่อเซี่ยงไฮ้ Future Star นี้นะคะ แต่โค้ชก็ยังเป็นโค้ชเหงียนตวนเกียรติ ก็คือมีแบบก็คือเรียกว่าทีมชาติอะทีมชาติเลย แต่บวก ยู สิบเก้า มา สาม คนเพื่อให้ไม่ผิดคอนเซปต์ของรายการนี้ หวังแชมป์แน่นอน เวียดนามหวังแชมป์แน่นอนเลย ดูก็รู้นะคะ รายการนี้มีผู้ร่วมแข่งขันเนี่ยทีมเข้าร่วมแข่งขันค่อนข้างเยอะนะทุกคน จะแบ่งเป็น สอง กลุ่มนะคะ กลุ่ม A ก็คือจีนรุ่น ยู สิบเจ็ด ประเทศไทยก็คือใช้ชื่อว่า Air Asia Thailand นะคะ แล้วก็มีบราซิลด้วย แล้วก็มีฝรั่งเศสใช้รุ่น ยู ยี่สิบสอง กลุ่ม B จะมีเซี่ยงไฮ้นะคะ แล้วก็มีเวียดนามชุดหลัก แล้วก็มีแคนาดารุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วก็มีเกาหลีใต้ของทางฝั่งเรสปาร์คค่ะ ช่องทางการถ่ายทอดสดของรายการเซี่ยงไฮ้วอลเลย์บอล Future Star Championship นี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะ ก็เดี๋ยวรอการแข่งขันวันที่ ยี่สิบสอง อีกทีว่าช่องทางการถ่ายทอดสดจะออกมาใน ในทางไหนแล้วก็จะรีบนำมาให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้รับชมรับฟังกันสิ่งที่อยากมาบอกในประเด็นนี้ก็คือเวียดนามก็เน้นใช้ชุดหลักไม่ใช่ชุดหลักดิเขาเรียกว่าเน้นใช้ชุดทีมชาติเลยนะคะไม่ได้เน้นใช้เยาวชนในการมาแข่งขันรายการนี้โค้ชก็เป็นโค้ชในนามทีมชาติก็เรียกได้ว่า มาคว้าแชมป์อ่ะมาเพื่อมาหวังคว้าแชมป์เลยทีมชาติเวียดนามเดินสายแข่งค่อนข้างเยอะนะคะทุกคนแอนมองว่าการแข่งขันของเขาเนี่ยร่างกายแทบจะไม่หยุดเลยคือหมายถึงว่ามันมีการอุ่นเครื่องมันมีการพัฒนามันมีการที่จะไปเจอแบบทีมหลายๆประเทศเอ่อมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตลอด ระยะเวลาในช่วงปีนี้เลยแอนมองว่าก็อ่ะรอดูรายการซีวีลีกที่จะมาเจอไทยนะคะว่าเวียดนามฟอร์มจะเป็นอย่างไรในรายการซีวีลีกเจ้าภาพมีสองประเทศนะคะก็คือเวียดนามสนามแรกแล้วก็ประเทศไทยสนามที่สองตารางการแข่งขันของทางฝั่งเวียดนามออกมาแล้วค่ะเราจะแข่งที่เมืองหวินฟุกเหมือนเดิมนะคะเจ้าภาพแรกสนามเวียดนามเริ่มวันที่สองถึงวันที่สี่สิงหาคมนะคะวันที่สองจะเป็นงานถ่ายทอดสดระหว่างอินโดนีเซียกับประเทศไทยจะเริ่มสี่โมงเย็นแล้วก็รอบหนึ่งทุ่มจะเป็นเวียดนามเจอกับฟิลิปปินส์วันที่สามจะเป็นไทยเจอกับฟิลิปปินส์สามโมงเย็นและอินโดนีเซียเจอกับเวียดนามหนึ่งทุ่มค่ะแล้ววันที่สี่ฟิลิปปินส์เจออินโดนีเซียสี่โมงเย็นและหนึ่งทุ่มไทยเจอเวียดนามดังนั้นนะคะสองสนามเนี่ยปิดท้ายปิดท้ายของแต่ละสนามแต่ละวันเนี่ยในรอบแรกเนี่ยจะเป็นคู่ของไทยเวียดนามทั้งนั้นเลยนะใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวเวียดนามก็สามารถเข้าชมการแข่งขัน ซีวีลีกได้ที่ประเทศเวียดนามนะคะทุกคนถือว่าเป็นเมืองที่น่าเที่ยวอยู่แล้วก็ถ้าใครมีโอกาสได้ไปรับชมวอลเลย์บอลก็เป็นอีกหนึ่งมิติในการไปเที่ยวแล้วกันนะคะพอวันที่เก้าถึงวันที่สิบทุกคนแต่ละประเทศก็จะต้องบินมารวมตัวกันที่ไทยนครราชสีมาของเราวันที่เก้าสิงหานะคะเริ่มกันที่ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนครราชสีมาเจอกับมาเลเซียนะคะบ่ายสามอินโดนีเซียเจอเวียดนามและหกโมงเย็นฟิลิปปินส์เจอไทยค่ะวันที่สิบ สิบเอ็ดโมงครึ่งสิงคโปร์เจอนครราชสีมานะคะ สามโมงเย็นฟิลิปปินส์เจอเวียดนามค่ะแล้วก็หกโมงไทยเจออินโดนีเซียแล้วก็วันที่สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมาเลเซียเจอสิงคโปร์นะคะแล้วก็ห้าโมงเจออินโดนีเซียฟิลิปปินส์แล้วก็หกโมงเจอเวียดนามไทยคือที่จริงอ่ะการแข่งขันนะมันจะมีแค่สี่ประเทศก็คืออินโดเวียดนามฟิลิปปินส์และไทยนะคะแต่ว่าการแข่งขันรอบ สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยจะเป็นการแข่งขันแบบเหมือนแบบว่าก่อนเริ่ม P ซี วี League อะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นก่อนเกมก่อนรายการ ซี วี League ที่ประเทศไทยของเราเนี่ยนำแบบเพื่อนๆมา เพิ่มในรายการนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะอ่ะก็ตารางการแข่งขันครบแล้วนะสำหรับรายการ ซี วี League นะคะที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศเวียดนามในวันที่สองถึงวันที่สี่และประเทศไทยวันที่เก้าถึงวันที่สิบเอ็ดค่ะแฟนๆวอลเลย์บอลคิดว่าอย่างไรก็มันก็พ่วงกันอ่ะก็คือทีมชาติของเวียดนามเขาก็ไปเดินสายแข่งในรายการที่เซี่ยงไฮ้อีกที่จริงใช้ชุดเยาวชนก็ได้เพราะว่าเจ้าภาพเน้นเยาวชนมากแต่ก็ส่งผู้เล่นตัวหลักเลยเหงียนทีบิสเตียนสาวตู้เย็นสาวทางตุลินลงไปหมดเลยนะคะในรายการเซี่ยงไฮ้แล้วมันก็พ่วงต่อมาซึ่งเขาจะมาแข่งรายการ ซี วี League เลยค่ะทุกคนดังนั้นก็รอลุ้นรอลุ้นในรายการ ซี วี League ว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะมีพัฒนาการมากน้อยแค่ไหนก็ขอให้สาวไทยทำหน้าที่ทำทุกอย่างให้เต็มที่นะคะทุกคนอ่ะเล่าสู่กันฟังหน่อยเวียดนามส่งชุดใหญ่ไปหวังคว้าแชมป์ในรายการที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็คาดว่าจะหวังคว้าแชมป์ในรายการ ซี วี League ด้วยนะคะไม่รู้จะเป็นไปได้หรือไม่ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยศึกวอลเลย์บอลถ้วยกอนะคะวันนี้พฤหัสที่สิบแปดก็ยังมีแข่งขันเหมือนเดิมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวไทยในการแข่งขัน ซี วี League ที่จะเป็นรายการถัดไปด้วยค่ะ